สวัสดีทุกท่านครับ ขอเชิญพบกับตะโกกใหญ่ไซโลครับ นี่ครับ ปลาตะโกกใหญ่ไซโล มาละ ได้ละ โอ้ ไซโลครับ ปลาตะโกกใหญ่ไซโลมาแล้วครับ ตัวสวยๆงามๆตามท้องเรื่องครับ ไซนี่หายากครับแม่น้ำ ป่าสักนี่นานๆทีจะได้ไซโลครับน่าจะโลกว่าอยู่หรอกตะโกกตัวนี้ สวยงามตามท้องเรื่องครับ และอีกวันที่แปดที่เก้าที่สิบนี่สัปดาห์ไหนละใกล้จะถึงนี่แปดเก้าสิบอีกหลายสัปดาห์นี่ กินละกินละกินละ กินละ ฝนน่าจะตกเต็มเต็มสัปดาห์ครับ พายุสองลูกขนานกันขนาบกัน อินเดียแล้วก็ทะเลจีนใต้ไทยนี่น่าจะอยู่ตรงกลางพอดี <laughs> น่าจะรับหนัก เริ่มตั้งแต่วันที่แปดไปครับ นี่ครับตะโกกไซโลครับเดี๋ยวมาดูกันว่า มีปลาอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนว่า มีปลาอะไรบ้างกลับหน้ากล้องก่อน โอเค อันนี้กินละ ถึงมาเดี๋ยวให้มาอีก เออลำบากอยู่คนเดียว ผมร่วงน้ำไม่ใช่อะไรครับ เอ้าเอ้ย เอ้าติดติดเอ้ย เอาอย่าง ขึ้นมา เออหมอตะกลับ หมอตะกลับหมอตะกลับ ขิงก่าอีสานเรียกขิงก่าครับ หมอตะกลับ มาดู อุ้ยนี่ปลาแต้มสวยนี่เยอะแล้วครับแต้มสวยนะ เยียบละแต้มสวย มาดูปลาแต้มสวยกันว่ามีปลาอะไร โอ้แต่โกกหงายท้องแล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมเอาไว้บนบกนาน นะครับโกกตัวโลกว่าเลยครับ กาสองตัว ติดตามเรื่อยๆครับ นี่เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับตกปลานะครับช่วงนี้นะครับ เคล็ดลับง่ายๆให้ ให้เกี่ยวขนมปังนี่ แล้วก็ใส่ไส้เดือนไปด้วยไส้เดือนไม่ต้องใส่เต็มตัวตัดครึ่งก็ได้ เกี่ยวเบ็ดตัวท้ายตัวท้ายสุดนะเกี่ยวไปด้วยเพราะว่าแม่น้ำป่าสักช่วงนี้ก็ ปลาค่อนข้างที่จะ มันได้น้ำฝนใหม่อ่ะมันค่อนข้างที่จะเริ่มมา โฉบเหยื่อขนมปังแล้วก็แทะเล็มอยู่แต่ว่า มันมักจะชอบเหยื่อสดซะมากกว่า ก็ติดไปด้วยครับ เอาละคอยลุ้นเรื่อยๆครับ ว่าจะมีปลาอะไรครับ เดี๋ยวขอ เปลี่ยนเหยื่อกัน เพราะว่าอยู่กลางป่าแล้วที่ชาร์จแบตไม่ได้เอามาเลย แล้วเซลล์ก็ไม่ได้เอามาเพราะว่ากลับช่วง ช่วงบ่ายสาม กลัวแบตจะหมดครับเดี๋ยวค่อยดูเรื่อยๆครับ